ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป
อืม
Battle วันนี้กลับมาแบบปกติแล้ว
ครับ
จากอาทิตย์ที่แล้วไม่ปกตินะครับนะ เนื่องจากว่าเราถ่ายนอกสถานที่เนาะเวลาไม่มีนะครับนะ
อ่าฮะ
วันนี้เราก็กลับมาเล่นกันแบบปกติแล้วนะครับนะ ก็วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Dimension ตำรวจ
อืม Police
Police นะครับ เป็นสาย Metal Block
ครับ
กับ Gold Paladin สาย Blue Flame
อืม
นะครับเป็นเรียกว่าไฟน้ำเงิน สายตำนาน
เพลิงสีคราม
โอเค เราตัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ
ครับ
ทำการทอยก่อนเลยได้ไหมใครจะเริ่มก่อนเต๋าถ่วงมานะ
อือฮึ
ห้า ถ่วงจริงด้วยถ่วงลงพื้นเลยเอาทอยใหม่เลยทอยใหม่ โอเคหนึ่งเดี๋ยวเริ่มก่อนนะครับทางโกมาจั่วมือแรกก่อนเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้า เปลี่ยนสามครับ Gold Paladin นี้ก็มีของใหม่ออกเนาะ
เป็นสี่
สายนี้เราก็ยังไม่ค่อยได้เล่นให้ดู
อ๋อ
โอเค
ถือว่าไล่เลี่ยกันในยุคเดียวกัน
น่าถือว่าไล่เรื่อยจริงๆแต่มันมีของออกเหมือนกันไง
อือฮึ
โอเคคืนสามครับหนึ่ง
ตัวคืนสี่ใบหนึ่ง
สอง สาม
สอง อือหือ
เริ่มก่อนนะครับเข้า turn จวนหนึ่ง
ครับ
จบ turn ครับ
โอเคเข้า turn จั่ว
อ่าฮะ อือฮึ
ตี van ครับหมื่นหนึ่ง
No guard
เช็ค
บับเบิลบี
บับเบิลบีนะฮะ
ห้าพัน stand ครับ
จบ turn ครับ
เข้า turn จั่ว ride ครับผม
อืม
ตี สิบสี่ครับ
เข้าเลย
เช็คไม่มีอะไร พี จี จบ turn
Stand and draw
อ่ะฮะ นี่การ์ดเงามากสะท้อนไฟขึ้นตัว <laughs> ก็ลองดูสิ
ขนาดนั้นเชียว
เงาที่ตัว อ่ะ
อ่ะตี van
ฮะมีตัวที่สิบสองด้วย ดุดันไปไหนเนี่ย ได้หนึ่งครับ
ใส่ก่อน ใส่ก่อนได้เปรียบ อ่ะหมื่นสอง
ห้าพัน
จบ turn
stand ครับผม
ครับ
ดอ โอเคพอจะเล่นได้อยู่บ้าง ride ครับผม
อือหือ
ตัวนี้ เอ่อ จะเอาไงดีวะโอเคข้อ
อือหือ
ข้อ skill ครับผมอันนี้ skill ล่างนะมันใช้ได้เลย
อืม
counter blast หนึ่ง retire หนึ่งครับ
อ่าฮะ
เปิดสี่ หนึ่งสอง สามสี่ คอหนึ่งเนาะอืม อืม unit นี้จะบวกสองพันนะครับและตีฮิตจะได้หงาย dam ที่เหลือไว้ใต้กอง
ครับ
อ่ะเป็นหมื่นหก van ครับตี hit หงาย dam
เข้าเลย
อ่ะเช็คเลยข้างนะ อันนี้ตี van เลยสิบหกครับผม
No guard ครับ
เช็คคือหนึ่ง stand ให้ลูกไม่มีสองจบ turn ครับ อ่าฮะ
ผ่านคาเทนจัว
อ่าฮะ
อือหือ
บับเบิลบี เราได้บาสหนึ่งโซบาสหนึ่ง ไม่ stride ด้วยนะครับ
นี่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะ stride เอาไงอ่ะ
อ๋อเฟรมมันนี่เนาะ
เออ
อันนี้ก่อนอ่ะ
stride ก่อนแล้วก็ใช้เทคไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร
โอเค บิสซาร่าตี van เท่านั้นเขาจะ blast หนึ่งหงายตัวเองได้ บับเบิลบีลงข้างครับผม โอ้ยรุนแรง นี่กะเอาตาย เขาเรียกว่าเล่นกันถึงตาย
นี่
ไอ้ยะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนด้วย
ตีข้าง
อ่า ตายก็ได้
First check
อือฮึ
Second check คีพาแวน
อืม
Third check
อ่าฮะ
เลสสี่ครับ
อ่าฮะ
สแตน
อ่า
แวนตีเขาหนึ่งครับ
counter blast หนึ่งอ่าหงายอะไรก็ได้ใน G zone
อ่ะหงาย
ไม่กาดครับผม
ไม่กาดเนาะสองทีนะ
ใช่
First check Second check Third check
หนึ่งครับผมมีอะไร
อืม
สองครับห้าพันจั่วหนึ่ง
อืม
จบเนาะ
จบเทิร์นสไตล์เอา
stand ครับผมดอ อ่า stride ครับรวมเกตไป
ครับ
เป็น stride หัวแรก ตัวนี้ตีฮิตจะเปิดห้าคอหนึ่ง
อือหือ อือหือ
นะครับ อ่ะ ตี van เลย
เท่าไหร่
สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่ง
ใช่
ข้างนี้ฮิตมีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วตอนนี้ ถ้าถ้าถ้าฮิตอันนี้ข้างนี้จะมี
ข้างไหนมี
ถ้าฮิตอันนี้ข้างนี้จะมี
อ๋อ
อืม
ทิ้ง
อ่าฮะ พี จี เนาะ
ครับ
เช็คหนึ่ง สองฮิวฮิวได้ครับผม
อือหือ
สามแดมเนาะ heal trigger พลังข้างครับ ไม่มีอะไร
อืม
อันนี้เป็นหมื่นเก้าตีข้างนี้
หมื่นเก้า
ใช่ ขอหมื่นห้า
จัดให้
โอ้ใจจริงๆจบ turn ครับไตเอาจบ turn
Stand draw
อ่ะฮะ ไตเอาแล้ว ยังไง ยังไง
ดูจากรูปเกมแล้ว
ตึกเปาะตึกตึกตึก
ถ้าทางจะอีกยาวไกล
อ่ะฮะ stride
สไตร์ก่อน
ได้ครับผม ยังไงต่อครับ จะยังไงครับผมยังไงครับยังไงไม่ใช่มวย อือหือ
ลงแต่ไม่ใช้
อ่ะฮะ
คอโซ
ถอดตัวนี้เนาะ
ครับ
ถอดเมทัลบอกนะครับเป็นเมทัลบอกหมดเนาะไม่ต้องเมทัลบอกเท่านั้น
ต่อสองตัว อ๋อ
อ่า
อ๋อทำได้แค่นั้นเหรอ
ใช่
เออเออเออ
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนไว้ก่อน
<laughs> ยังไม่ใช้เลย
อ๋อถ้าวันการ์ดมีคำว่าท่านบอก
อ่า มีอยู่แล้วไงแล้วถอดโซ่ต้องถอดเป็นเมทัลบอก
เหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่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 ได้บอกแค่บอกว่าโซบาเฉยๆเออ
อ๋อเหรอไหนขอ อ๋อ soul blast เฉยๆใช่ไหม อืมอ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคแสดงว่าอ่านเลย
อ่ะถมไปเลยโอ้โห
จะบวกไปหมื่นห้า
โอเค
บวกสี่พันเป็นหมื่นห้า สองสอง
ไม่ได้กะอะไรหรอก
ปั๊มขึ้นมาแล้วก็แวนตี
ปั๊มเฉยแล้วแหวนตีตีข้าง
อืม จะดับฝันก็เลยดีไหม
แล้วแต่
ถ้าปล่อยก็ได้อะ
ก็มีข้างนี้ก็รออยู่
เอาปล่อยก็ได้
first check พาแวนจั่ว
อืม อ่าฮะ
second check third check
อ่า
คีพาแวน
อ่าฮะ
อ่ะเลสสี่
อ่าฮะ
เอาแวนตี
อือฮึ
เอาหนึ่ง ไม่ไม่ต้องหรอกแค่นี้แหละ
เข้าเลย
สามหกสองคี
เออเอามา
พาแวนจั่ว
อ่าคุ้ม
third คีพาแวน
อ่าสามคี
สามคี
หนึ่งสอง สามห้าพัน stand ครับ
จบ turn
stand stand จัวหนึ่ง โอเค เข้า soul ครับ
คือเราต้องหนีก่อนไง
อืม
อือฮึ
ซิกเมด
มาละ คือเจอหนึ่งห้ามกาดก็ร้องอ่ะ
หนึ่งสอง
อือหือ
สาม
อืม
ไปไม่กลับครับผม ทางเดินมีขาเดียว วัดใจวัดใจ เจอน้ำ
เอาเลย
จะเป็นรายการเพลงแล้วเนี่ย โอเค เอาเร่เอาเร่ อะ
เรียกได้ว่านับเกรดศูนย์กันแล้วตอนนี้ มีใบ
อย่างนั้นเลยเหรอ ตัวนี้ก่อนไม้กับครับรีเจนเอาเข้าโซครับเปิดสาม
อือหือ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งครั้ง
อือหือ
วันนี้ซับเด็ก อ่ะ
วางเต่าไว้เลย
ลองต่อหนึ่งครั้งอ่ะอันนี้โปะ เปิดอีกสามไม่เท่ากัน
บูโน่บูโน่ด้วย อ๋อ
นับตัวเดียวก็ได้
อือหือ
เปิดอีกสามหนึ่ง สอง สาม สอง อันนี้ไว้อันนี้สับเด็กอีกทีหนึ่ง
อืม
ความหนึ่งครับ explosion เข้าโซครับเปิดอีกสาม
อือหือ
หนึ่ง สอง สาม ข้อหนึ่ง
อือหือ
เป็น อันนี้ไว้ใต้ใต้กองเป็นสามครั้ง
อือหือ
เขาได้บาร์หนึ่ง
อืม
อูชู explosion สองทีนะ
อือหือ
อ่าฮะแล้วก็พลังตัวนี้ เมื่อกี้ใช้ยังไม่ใช้ skill van ใช้เมื่อกี้ใช้ตัวเริ่ม
อ่ะฮะ
เข้า soul เปิดเจอสามสอง
อืม
สาม เป็นสี่
อือหือ
ภายใต้กอง เข้า soul ครับเปิดอีกสาม
อือหือ
หนึ่ง สอง สาม อ่า เป็นห้า
อือหือ
ไอตัวนี้กลับเข้าใต้กองครับเปิดสี่หาบูเฟมหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นอันนี้เป็นห้าก่อน อันนี้ขึ้นมือ สับเด็ก
ไปไม่กลับ
ไปไม่กลับ อ่ะนี่ตัด skill ประเภทไปไม่กลับ
ล็อกไม่ตื่น
ใช่ skill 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 แกรแซก
อ่ะฮะ
เปิดสี่หนึ่ง สองสาม สี่ ลง เป็นหก อ่า skill แกเลี้ยงได้กองกับเปิดอีกสามหนึ่ง
อืม
สองสาม อันนี้สับ เป็นเจ็ด
เป็นอะไรที่ยาวนาน
อืมรอไปเลย เข้าโซเปิดอีกสาม
อือหือ
หนึ่ง สอง สาม แปด
อืม
ไหนวะเลขสองเปิดอีกสามหนึ่ง สอง สาม เป็นเก้า
อืม
เก้าอันนี้สับ สับปะวะตัวไหนวะหมาถูกแล้วสับ อ่ะ soul blast หนึ่งครับอันนี้เป็นเก้า soul blast หนึ่ง เปิดห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าเจอขึ้น สับ อุ้ยตก โอเคเก้าครั้ง จะเบิ้ลเป็นสองทั้งหมดหมดไอ้นี่ไปสิบแปดครั้ง
อือหือ
ตัวแวนอย่างละสิบแปดครั้ง โอเคตีข้างสิบเอ็ด เท่าไหร่วะ สิบครั้งมันสามหมื่น
อืม
สามหมื่นมันหกหมื่นหกหมื่นลบหกพัน
อันนี้สิบเอ็ดใช่ไหม
เหลือห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่หกหมื่นสี่เฮ้ยเจ็ดหมื่นสี่
จ่ายค่านี้เนอะ
อ่ะเจ็ดหมื่นสี่บวกเจ็ดพัน แปดหมื่นหนึ่งแวนหนึ่งขึ้นห้ามกว่าสามคิ
แปดหมื่นหนึ่ง
อ่ะ
แปดหมื่นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ก็อันนี้มันอันนี้มันจะเป็นทั้งหมดข้างตัวละเก้าครั้ง
อือหือ
อ่าสิบครั้งมันเท่ากับสามหมื่นใช่ป่ะอันนี้มันสิบแปดลบด้วยสามเหลือห้าหมื่นสี่ถูกป่ะห้าหมื่นสี่บวกสองหมื่นเป็นเจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่บวกอีกเจ็ดพันเป็นแปดหมื่นหนึ่งพอดี
กี่คิ
สามคิ
สามคิ
อืมส่งไป เฝ้าห้องเต้เลย <laughs> เริ่มนับแล้วเมื่อกี้ฟาร์มมืออย่างดีเลยเริ่มนับแล้ว
เฮ้ยไม่พออ่ะโนกาโนกา ขาดหมื่นหนึ่ง
คิพลังสี่คิ
เออ
stand พลัง
อือหือ
อืมสี่คิสองฮิวไป ต้องฮิวสุดท้ายนะลาฮิวสองครั้ง สามโอเค
ไป
จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง อ่า Dimension Police กับ Gold Paladin
ฮะ
จะเห็นว่า Gold Paladin ทำ loop เลย ถือว่าลื่นเนาะ
ลื่น
ลื่นมากลื่นปลื้ดเลยเพราะว่าต้นเกม Gold Paladin มันจะเติมมือไม่ได้แต่วันนี้มาเติมได้มีเท่าไหร่
ตีเท่าไหร่นะแปดหมื่นหนึ่งใช่ไหม
ละละ ใช่ไปเป็นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งห้าหมื่นหนึ่ง
สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง เออ
หกหมื่นหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหมื่นหนึ่งขาดหมื่นหนึ่ง
ขาดอีกหมื่นนะฮะขาดอีกหมื่นห้า
หมื่นห้า
สองหมื่นอ่ะเออ
สองหมื่น
นี่ขนาดฟาร์มมือสู้เลยนะ
อืม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
นะครับนะยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle อย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของพวกเราสวัสดีครับ